ฟังแล้วปฏิบัติแล้วเนี่ยทำให้เราสบายอกสบายใจแล้วก็ตั้งอกตั้งใจมีฉันทะ วิริยะจิตตวิมังสาหรือมีอิทธิบาทสี่เนี่ยแม่เต็มใจเลยนะคะ วันนี้เป็นวันที่ ยี่สิบ พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ค่ะ เวลาประมาณ ห้าโมงกว่าๆนี่แหละค่ะ เกือบหกโมงแล้วนะคะ ที่นี่คือ สำนักสงฆ์พระธาตุอรัญญวาสดอยวังเฮือ หรือสำนักสงฆ์พระพุทธรูปเรืองแสงนะคะ ทำไมถึงเรียกพระพุทธรูปเรืองแสง เพราะว่า พระพุทธรูปองค์หนึ่งที่อยู่ในวิหารนะคะ เป็นพระพุทธรูปเก่าแก่มาก มีหลวงพ่อประสิทธิ์ปุริปัญโยท่านได้บูรณปฏิสังขรณ์สร้างครอบนะคะ สร้างครอบองค์เดิมนะคะ ขึ้นมาโดยใช้วัสดุแร่ธาตุที่มีลักษณะพิเศษคือเอ่อเวลา ปิดประตูหน้าต่างช่วงกลางวันนี้จะทำให้เห็นแสงเรืองๆเขียวมรกตสวยงามมากมายเลย ถ้าผู้ชมคนไหนอยากรู้อยากเห็นนะคะ ก็มาได้นะคะที่ จังหวัดลำปาง อำเภอเมือง ตำบลพระพุทธบาทนะคะ นี่แหละค่ะ ถ้าเป็นบ้านก็รู้สึกจะเป็นบ้านผาลาด แม่มาอยู่ที่นี่ยังไม่ถึงเดือนนะคะ แม่รับนิมนต์ จากญาติธรรมกรรมการวัดนี่แหละค่ะ ให้มาจำพรรษาอยู่ที่นี่ ก่อนหน้านี้แม่อยู่ที่เชียงดาว ที่เชียงใหม่นะคะ แม่ก็รับนิมนต์ไปทุกที่เลย แล้วแต่ว่าเหตุและปัจจัยมีนะคะ มีเหตุและปัจจัยที่ทำให้แม่ต้องไป แม่ก็ไปนะคะ ตาม จิตศรัทธาตามความต้องการที่อยากจะให้แม่ไปเผยแผ่ การปฏิบัติธรรมเพื่อความวิมุตติหลุดพ้นนะคะ ส่วนใหญ่แม่จะใช้ วิธีให้พวกเราหลุดพ้นนะคะ จากการเวียนว่ายตายเกิด นะคะ ถ้าหากว่าเรายังไม่หลุดพ้นจากตรงนี้มันก็ต้องเกิดนะคะ ถึงแม้จะเกิดในสุคติภูมิ แม่จะไม่เน้นว่าให้พวกเราอยู่ในภพภูมิสวรรค์หรือพรหมนะคะ อยากให้หลุดพ้นจากการเวียนว่ายตายเกิดตรงนี้แหละ เพื่อความ เอ่อไม่ต้องมาเกิดอีกนะ เพราะว่าการเกิดย่อมเป็นทุกข์ที่พระพุทธองค์สอนนะ ส่วนใหญ่นะคะธรรมะหลักธรรมคำสอนที่แม่น้อมนำคำสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้ามาก็คือ อานาปานสตินะคะ ก็คือการมีสติอยู่กับอารมณ์หายใจนี่แหละนะคะ พอทำอานาปานสติจิตเข้มแข็งแล้วเนี่ยเราก็ทำวิปัสสนานี่แหละค่ะ แม่ก็ได้ทำเป็นสองลักษณะคือทำคลิปเสียงด้วยแล้วก็พูดนะวิดีโอ นะสั้นๆไม่เกินสามสิบนาทีนะคะ ให้พวกเราได้ฟังทาง YouTube นะคะ พอฟังแล้วพวกเราต้องปฏิบัติได้ เพราะแม่พูดถึงการปฏิบัติล้วนๆเลย ทำไมแม่ถึงพูดตรงนี้ได้ เพราะว่าทุนของแม่ก็คือปัญญาที่แม่มีแม่ได้ฝึกหัดขัดเกลานะคะ การทำอานาปานสติและการทำวิปัสสนาจนเห็นทุกข์ จนแก้สมการได้นะคะ ทำให้เราได้เห็นว่าการปฏิบัติอย่างนี้มันจะเป็นอย่างนี้ ปฏิบัติอย่างนี้มันเห็นทุกข์นะคะ แล้วมันก็หลุดพ้นจากทุกข์ได้ ดังคำสอนที่ว่า ปฏิบัติแล้วต้องให้เห็นทุกข์ เมื่อเห็นทุกข์แล้วจะเห็นธรรม ถ้าเห็นธรรมแล้วก็คือเห็นเราตถาคตนี่แหละค่ะ ก็เราต้องปฏิบัติตามคำสอน เราต้องตีโจทย์ให้แตกนะ เวลาทำ ปฏิบัติธรรมหรือทำอานาปานสติอะไรก็แล้วแต่เนี่ย ตีโจทย์ให้แตก เราอย่าไป เน้นเรื่องพิธีกรรม เน้นเรื่องกิจกรรมที่ส่งจิตออกภายนอก อันนั้นมันไม่ใช่เรื่องที่จะทำให้เราหลุดพ้น เพราะพระพุทธองค์บอกว่าผู้ที่จะหลุดพ้นได้ต้องจิตอยู่ข้างในนะ ข้างในตัวเรานี่แหละ ข้างในกายและจิต นะ พวก พวกเราที่ฟังอยู่ลูกๆทั้งหลายที่ฟังอยู่เนี่ย ที่เราปฏิบัติขัดเกลามามากมาย บางคนนี่เป็นยี่สิบปีนะ สิบปี ยี่สิบปี สามสิบ อะไรก็แล้วแต่เท่าชีวิตที่มีอยู่ ก็บอกว่ายังไม่เห็นมีอะไรเปลี่ยนแปลง ยังโกรธอยู่เลย ยังทุกข์อยู่เลย เพราะว่าเราไม่ได้อยู่ภายในนะ ส่วนใหญ่เราไปวัดไปสำนักวิปัสสนาอะไรก็แล้วแต่ ไปปฏิบัติที่มีครูบาอาจารย์สอน จะชวนให้ทำพิธีกรรมข้างนอก รับขันครู มีข้าวตอกดอกไม้มาต้องกราบอย่างนี้ ต้องทำอย่างนี้ ต้องนั่งอย่างนี้ ต้องนุ่งอย่างนั้น อะไรพวกนี้ คือเป็นภายนอกหมดเลย ไม่ถึงข้างในเลย การที่จะกำจัดทุกข์ นะคะ การที่จะกำจัดกิเลสสังขารต้องอยู่ภายในนะ การที่มีสติหรือจิตอยู่ภายในร่างกายนี่แหละ มันจึงจะขุดอนุสัยกิเลสบาปอกุศลสังขารทั้งหลายออกได้ นี่นะ ก็ขอให้พวกเรานะคะ ปรับจิตปรับใจเปลี่ยนความคิดชีวิตจะเปลี่ยน การที่แม่พาสูดลมปล่อยลมสูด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 ลมเข้าให้เต็มเนื้อเต็มตัวเต็มปอดเต็มจมูกตรงไหนก็แล้วแต่ แล้วก็ปล่อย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 ออกตรงนี้แหละ สูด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 ลมเข้าทำตลอดเวลานะคะ ทุกครั้งที่ลมเข้า ให้มีสติรับรู้เขา ทุกครั้งที่ลมออกให้มีสติรับรู้ นี่นะ ถ้าเรายังไม่เห็นลม เราก็ต้องมาสูดลมแรงๆ ยาวๆ ลึกๆก่อน สูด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 เข้า กลั้นไว้ให้เต็มเนื้อเต็มตัวเต็มปอดเต็มร่างกายตรงไหนก็แล้วแต่ กลั้นไว้สักพักจนทนไม่ไหวก็ปล่อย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 เอาจนหมดลมอย่างนี้นะ นี่แหละต้องทำอย่างนี้ ต้องทำให้มันเห็นการกระเพื่อม เห็นความเคลื่อนไหว ถ้าเราจะปฏิบัติธรรมต้องเห็นความเปลี่ยนแปลงภายใน เพราะว่าการเปลี่ยนแปลงตรงนั้นเท่ากับเราไปเขย่าอนุสัยกิเลส เขย่าสิ่งที่มันนอนเนื่องที่มันหลับไหลเป็น พรหมอรูปพรหมหรือเป็นฌานอรูปฌานนั่นน่ะให้มันตื่นตัวขึ้นมานะ ทั้งจิตใจและร่างกายถ้าเราไม่ทำให้มันตื่นตัวขึ้นมาเนี่ยมันก็จะหลับไหลอยู่ตรงนั้นมันจะหลงอยู่ตรงนั้นหลงหลับหลงกินหลงนอนนี่แหละ หลงโลกนะคะไหลไปตามโลกเลย ฉะนั้นต้องตื่นรู้เบิกบานนะคำนี้ไม่ล้าสมัยเลยนะ คำว่าตื่นคือตื่นจากการหลับไหลเนี่ย คำว่าหลับไหลก็คือความหลง หลงคิดว่าโลกนี้เนี่ยมันเที่ยงร่างกายนี้เป็นของเรามันเที่ยง ใครจะเปลี่ยนแปลงตรงนี้ไม่ได้อย่างนี้นะมันเป็นอย่างนี้ คำว่าหลงก็คือตรงนี้ คือยึดน่ะนะยึดว่ากายเรานี้นะร่างกายรูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณมันเที่ยง แม้แต่สัญญาอะไรกับใครไว้เนี่ยเปลี่ยนไม่ได้เลยถ้าเปลี่ยนก็จะ ไม่ได้จะเสียหน้าเสียตาเสียสัจจะไม่เป็นคนไม่ดีอะไรพวกนี้ที่จริงทุกอย่างมันไม่เที่ยงมันเปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลาเราอย่าไปยึดมั่นถือมั่นอันนี้คือคำสอนนะ พระพุทธองค์ก็บอกว่ามันไม่เที่ยงอย่าไปยึดมันแม้แต่ร่างกายเราเนี่ยเกิดมาใหม่ๆมันตัวใหญ่หรือเปล่าล่ะมันตัวเล็กนิดเดียวทำไมเป็นเบบี้เบบีอยู่เนี่ยเป็นทารกน้อย เกิดมาจากท้องแม่ ร้องอุแวอุแวตัวนิดเดียวไม่รู้เรื่อง โตมาโตมาจนป่านนี้นั่งอยู่ตรงนี้ทนโทษเห็นไหมมันยังไม่เห็นคงที่เลยมันก็โตมาโตมาแก่มาแก่มาเสื่อมถอยเสื่อมถอย ธาตุขันธ์ของเรานะเสื่อมถอยทุกวินาทีขณะที่เกิดมา ขณะที่เริ่มปฏิสนธิในท้องแม่ ก็จะเริ่มเสื่อมถอยเสื่อมถอยนี่แหละมันเป็นลักษณะของ ธรรมชาตินะคะของขันธ์ห้าคือกายเวทนา สัญญาสังขารวิญญาณนี่แหละ ถ้าพวกเราปรับความคิดนะชีวิตของเราจะเปลี่ยนทันทีเลย ก็คือ ไม่หลงในขันธ์ห้านะคะไม่หลงในขันธ์ห้าไม่หลงยึดว่ามันเที่ยง นี่นะ ถ้าลูกๆทั้งหลายหรือผู้ที่กำลังชมกำลังฟังอยู่นะได้ยินได้ฟังนะคะเริ่มมาสูดลมปล่อยลมสูดลมปล่อยลมอาศัยลมหายใจก่อน คือการทำอานาปานสติเริ่มปฏิบัติธรรมเนี่ยกรรมฐานกองนี้พระพุทธองค์ประทานให้มานะกองเดียวที่พระพุทธองค์บอกว่าใครประพฤติปฏิบัติแล้วเนี่ยบรรลุธรรมได้ จะเข้าสู่สุญญตานิพพานได้แน่นอน นี่นะ ฉะนั้นเราอย่าเพิ่งเชื่อแต่เราลงมือปฏิบัติเลย แม่ไม่ต้องการให้เชื่ออย่างเดียวต้องลงมือปฏิบัติ ทดลองพิสูจน์แก้สมการให้ได้ ถ้าใครไม่ลงมือปฏิบัติ แต่เข้าใจว่าอ๋อมันใช่แล้ว ได้ไปฟังไปได้ยินคำสอนโน่นโน่นนี่นี่ใช่เลยได้ข้อคิด แต่ไม่ลงมือปฏิบัติเลยจิตยังส่งออกอยู่ก็ไม่ได้ประโยชน์นะ ไม่มีประโยชน์อะไร นี่แหละ ถ้าหากพวกเราลงมือปฏิบัติ ลงมือแก้สมการ ลงมือทดลองพิสูจน์นะคะ มันจะเกิดเวทนา เมื่อเริ่มทำอานาปานสติมันจะเกิดเวทนา เกิดความรู้สึก มันจะทุกข์นะคะ มันจะทุกข์ มันจะมีความเปลี่ยนแปลงของธาตุสี่ดินน้ำลมไฟ ธาตุไฟมันจะแปรปรวนขึ้นมา มันจะร้อนออกมาตามผิวหนัง ธาตุน้ำมันก็จะเป็นเหงื่อเปียกชื้นอยู่ตลอดเวลา ธาตุน้ำนะคะ ธาตุน้ำมันจะออกมาเป็นเหงื่อ เป็นน้ำเหลือง น้ำเสียอะไรทั้งหลายนะคะ น้ำมูก น้ำลาย ธาตุดินมันก็จะหนักหน่วง มันจะเจ็บปวด มันจะอึดอัดขัดเคือง เห็นไหม ธาตุลมก็จะแปรปรวน จะสั่นไหว โลกหมุนอะไรทั้งหลาย เวลาปฏิบัติ มันจะมีอาการทั้งหลายเกิดขึ้น อันนี้เรียกว่าเวทนานะ นะ เวทนาและความรู้สึก ความรู้สึกก็คือการเกิดขึ้นที่จิตใจ ว่ารู้สึกความพอใจและไม่พอใจเกิดขึ้นที่ข้างในนะ ถ้าเราเกิดสุขเวทนาขณะปฏิบัติ เราก็จะพอใจมาก อยากได้ อยากให้พอ พอใจอยู่ตรงนั้นนะคะ ดื่มด่ำอยู่ตรงนั้น แต่ถ้าเกิดทุกขเวทนาเราก็จะไม่พอใจจะโกรธมันนะคะ นี่แหละ พระพุทธองค์เลยให้ถอนความพอใจและไม่พอใจออกตรงนี้เองคำว่าอาตาปีสัมปชาโนสติมาวิเนยะโลเกอภิชาโทมนัสสัง ก็คือให้ถอนความพอใจและไม่พอใจในโลก คำว่าในโลกคือตัวเรานี่นะ ดินน้ำลมไฟที่ประกอบกันเป็นตัวเราเป็นรูปเป็นกายนี่แหละ ถอนความพอใจคือความยึดมั่น ถือมั่นในกายเรานี่แหละ ออกเสียได้มันก็จะทำให้หลุดพ้นจากทุกข์ได้ นี่นะ นี่แหละลองต้องลงมือปฏิบัตินะ บางคนบอกเข้าใจแล้ว ได้คติ ได้ข้อคิดเตือนใจ แต่จิตส่งออกอยู่ตลอดเวลาไม่มีประโยชน์เลย คิดแต่เรื่องทำโน่นทำนี่เรื่องกินเรื่องอยู่เรื่องนอนเรื่องเที่ยวนี่ไม่มีประโยชน์นะ ต้องให้มีสัญญาอยู่กับลมหายใจนะ เป็นอานาปานสัญญา พระพุทธองค์ให้มีอานาปานสัญญา สัญญาตัวนี้มีความมีประโยชน์มาก มีคุณประโยชน์มากมาย อานาปานสัญญาคือสัญญากับลมหายใจ จนถึงลมสุดท้าย ถ้าเราไม่มีสติอยู่กับลมหายใจก็เท่าเกิดมาแล้วเสียชาติเกิดเลย เกิดมาเปล่าประโยชน์เสียข้าวน้ำเปล่าๆยิ่งใครมาบวชถ้าไม่ทำปฏิบัติประพฤติปฏิบัติอยู่กับลมหายใจอยู่กับตัวเอง ก็เสียเปลืองข้าวสุกชาวบ้านจริงๆเลยนะเนี่ยนะแม่ก็ พูดเตือนไว้ที่นี่นะคะ เพราะแม่ไปอยู่มามากมายหลายวัดนะคะก็ไม่ค่อยปฏิบัติกันมีแต่กินกับนอนกันนะนะ กินกับนอนกันมีจะแย่งยึด กุฏิมั่งยึดศาลามั่งยึดห้องครัวมั่งยึดอ่าสถานที่มั่งหลายที่เลยมันเป็นอย่างนั้นนะคะเห็นแล้วก็โอ้น่าอนาถนะคะน่าสังเวช คำสอนพระพุทธองค์ไม่มีในหัวใจเลย การที่จะทำอานาปานสัญญานี่ไม่ค่อยมีกัน นะพวกเพ่งโทษคนอื่นหมดเลย เขาทำผิดเขาทำไม่ดีคนนั้นทำอย่างนั้นคนนี้ทำอย่างนี้เนี่ยเขาเรียกเพ่งโทษคนอื่นนะส่งจิตออกอยู่ตลอดเวลา ส่วนคำสอนของพระพุทธองค์นะ คำสั่งคือศีลศีลห้าเป็นศีลใหญ่ศีลฐาน นะรักษาศีลห้านะไม่โหดร้ายมือไวใจเร็วพูดปดหมดสติ นะส่วนธรรมก็คือให้อยู่กับตนเองอยู่กับ กายและจิตอยู่กับรูปและนามอยู่ในขันธ์ห้ารู้ทันขันธ์ห้า แล้วเราจะได้กำจัดสังขารบาปอกุศลอนุสัยกิเลส นะให้หลุดพ้นไปจากจิตจากใจจากกาย เมื่อเราประพฤติปฏิบัติอย่างนี้นะเราประเมินตัวเองว่าเป็นคนดีขึ้นมาแล้วยัง คนรอบข้างเขามีความสุขไหม นะประเมินตรงนี้นะ คนรอบตัวเรารู้สึกผ่อนคลายไหมเวลาอยู่กับเรา หรือว่าเห็นเราแล้ววิ่งหนีเหมือน หัวซุกหัวซุนเหมือนหนูกลัวแมวหรือเปล่า <laughs> หรือว่าเห็นเราแล้วทุกคนมีความยิ้มแย้มแจ่มใสวิ่งเข้าหาหมาวิ่งเข้าสู่อย่างนี้หรือเปล่า ประเมินตัวเองตรงนี้นะ ประเมินตัวเองจากทิศทั้งหกที่อยู่รอบตัวเรานี่แหละ นะไม่ใช่ใครเห็นหน้าแล้วเกรงไปหมดเลยอันนั้นก็ไม่ใช่ละ <laughs> อยู่ในภพภูมิเสือ ภพภูมิหมาบ้าเลยนะคะเนี่ยเห็นไหม ฉะนั้นการมาลดอัตตาตัวตนด้วยการทำอานาปานสตินี่แหละ แม่ก็ตอกย้ำซ้ำเตือนให้พวกเรานะคะพูดซ้ำๆบ่อยๆเรื่องเดิมให้มีสติกับลมหายใจมีสติกับลมหายใจ มันถึงจะหลุดพ้นได้ ไม่ใช่ไปสะสมเอาความรู้อะไรไม่รู้นะคะไปเรียนปริยัติได้ ปริยัติธรรมเก้าปริยัติธรรมสิบอะไรเยอะแยะมากมาย แต่เวลาถูกตำหนิติเตียนกระทบหน่อยโกรธยังไม่ใช่นะคะ <laughs> ไม่ใช่ เราต้องกลับมาดูตัวเองพระไตรปิฎกอยู่ข้างในเรานะ ไม่ต้องไปเสาะแสวงหาครูบาอาจารย์ที่ไหน เมื่อได้รู้ได้เห็นว่าการทำอานาปานสติมันมีประโยชน์ก็ฝึกทำเลย ใกล้เกลืออย่ากินด่างนะคะใกล้เกลือต้องกินเกลือ พอใครรู้อย่างนี้แล้วเนี่ยใช้ร่างกายตัวเองเป็นฐาน นะใช้ร่างกายตัวเองเป็นพระไตรปิฎก ใช้เป็นเครื่องทดสอบเป็นข้อทดสอบ ไม่ต้องไปเวียนหาโน่นโน่นนี่นี่แล้วดูกับตัวเองนี่แหละนะมันถึงจะวิมุตติหลุดพ้นจากความเป็นตัวตน การยึดมั่นในความเป็นตัวตนนี่มันยิ่งใหญ่มากเลยนะคะตัวใหญ่มากข้าเก่งข้าแน่ข้าสวยข้ารวยข้าหล่อ ใครมาตำหนิไม่ได้เลยข้าไม่ยอม <laughs> อันนี้คือกิเลสล้วนๆเลย นะเนี่ยฉะนั้นก็ขอให้ พวกเรานะคะมี มีสัมมาทิฏฐิเนี่ยนะมีสัมมาทิฏฐิมันเป็นเบื้องต้นนะมันเป็นสติปัญญา เป็นความคิดเห็นชอบเห็นถูกเห็นต้องเห็นตรงว่า คำสอนพระพุทธองค์นี่ เป็นจริงเสมอหลุดพ้นได้เสมอ สัมมาทิฏฐิมันมีข้อย่อยอีกตั้งสิบห้าข้อนะคะไปดูอาจารย์ YouTube ได้ พอเรามาเข้าใจแล้วเราต้องลงมือฝึกหัดปฏิบัตินะ ลงทุนลงแรงนะใช้ร่างกายและจิตใจของเรานี่แหละ นะไหนๆก็เกิดมาเป็นมนุษย์แล้วนะคะใช้ร่างกายเรานี่แหละ นะคะฝึกหัดขัดเกลาดัดนิสัยนะแล้วมันเราก็จะอิสระจากทุกข์ได้แน่นอน นะคะ ทำเวลาเราปฏิบัติแล้วในจิตของเรามันจะ ลดความโกรธลดความเกลียดลดอคตินะ จิตเศร้าหมองหงุดหงิดขัดเคืองคนรอบข้างเนี่ยมันจะหายไป อย่างเมื่อวานนี้แม่ก็ให้คติว่าจิตเตสังกิริเถทุกขติปาติกังขา ใครที่มีจิตเศร้าหมองไม่ผ่องใสทุกขติมีที่ไปเห็นไหม ถ้าใครทำจิตอเลิศเบิกบานตื่นรู้เบิกบานอยู่กับลมหายใจเสมอเสมอ สุขติเป็นที่ไปนะ ก็ดังคำบาลีว่า จิตเตจิตเตอสังกิริเถสุขติปฏิกังขาเห็นไหม ถ้าจิตผ่องใสสดชื่นตื่นรู้เบิกบานนะคะสุขติเป็นที่ไปเหมือนกัน เมื่อเราได้รู้ได้เห็นได้ฟังนะลงมือปฏิบัติเลยลงมือทดสอบแก้สมการต้องพิสูจน์นะคะต้องพิสูจน์ด้วยตนเองอย่าเชื่ออย่างเดียวนะ เชื่ออย่างเดียวไปหาครูบาอาจารย์ทั่วโลกมันก็ไม่หลุดพ้น เพราะเชื่ออย่างเดียว ต้องเชื่อแล้วก็ลงมือปฏิบัติลงมือแก้สมการให้ได้ นี่แหละด้วยความปรารถนาดีของแม่นะคะไม่มีแอบแฝงไม่มีมิดเม้นเลยคำสอน ทำยังไงสอนยังไงประพฤติยังไงแล้วก็สอนอย่างนั้น เราพูดยังไงแล้วก็ปฏิบัติอย่างนั้น นะก็ขอให้พวกเราเชื่อมั่นในคำสอนพระพุทธองค์นะ นะเชื่อมั่น นะการที่มีหิริโอตตัปปะก็คือมี ความเกลียดชั่วกลัวบาป ทั้งที่ลับและที่แจ้งเห็นไหม จะทำบาปทั้งที่ลับก็ไม่กล้าทำละนะ แม้แต่ในที่เปิดเผยก็ไม่กล้าทำอันนี้ผู้ที่เริ่มเข้าสู่กระแสอริยะนะ เป็น ธรรมของ เทวดานะคะเทวธรรม ส่วนพรหมวิหารสี่เนี่ย เมตตากรุณามุทิตาอุเบกขา อันนี้เป็นพรหมเป็นธรรมของพรหมผู้ที่ปฏิพฤติปฏิบัติ อยู่ในพรหมวิหารสี่ก็เข้าสู่ความเป็นสุคติภูมิเลยนะ อยู่ในภพภูมิพรหมอรูปพรหม แต่ว่า พระพุทธองค์สอนให้เรามีสติอย่าหลงไหลในความสุขสงบ ต้องให้ตื่นรู้เบิกบานมีสติกับลมหายใจเสมอเสมอถึงแม้เราจะมีความสุขก็ต้องรู้เนื้อรู้ตัวนี่นะ อย่าหลงไหลอย่าหลับไหลไปกับความ สะดวกสบายสุขสงบให้ตื่นรู้เบิกบานอยู่กับลมหายใจ แล้วเราจะ ไม่เข้าฌานหรือไม่ติดสุขไม่ดื่มด่ำอยู่ในความสุขสงบ แต่ให้มีสติอยู่กับลมหายใจอยู่กับเวทนาและความรู้สึกอยู่ตลอดเวลามันจะกำจัดสังขารอนุสัยกิเลสบาปอกุศลของเราได้แน่นอนนี่นะ นี่แหละการปฏิบัติต้องวิมุตติหลุดพ้นให้ได้อย่าให้มันติดสุข อย่าให้ติดภพภูมิเทพเทวดาหรือพรหม ต้องให้ผ่านไปให้ได้นะคะ ผ่านเวทนาให้ได้ ทุกเวทนานี้พวกเราก็ไม่ชอบอยู่แล้วถูกไหม พอผ่านได้แล้วมันจะเป็นสุขเวทนามันจะติดสุข พอเราผ่านสุขเวทนาให้ได้เนี่ยเราก็เข้าสู่สุญญตาหรือนิพพานนะ นี่นะมันไม่เสียเวลาเลยเวลาเราปฏิบัติเราจะคุ้มค่ามากมาย นะคะขอให้พวกเราลงมือปฏิบัติแก้สมการทดสอบทดลองให้ได้ นะอย่ามัวหลงไหลกับการกินการนอนนะคะ อริยะนอนสี่เศรษฐีนอนหกยาจกนอนแปดเห็นไหมใครเลือกเอาใครอยากจะเป็นอะไรเลือกดูนะคะอริยะผู้ที่ตื่นรู้เบิกบานนอนสี่ชั่วโมงแต่พระพุทธเจ้าแค่สองชั่วโมง เศรษฐีนี่นอนหกชั่วโมง เพราะขยันหาเงิน ยาจกนอนแปดเพราะมีเวลาหลับไหลมาก <laughs> ยากจน นะนี่แหละ อะไรเลือกเอานะคะเราจะอยู่ภพภูมิไหนเราเลือกเอาเองเลยเลือกประพฤติปฏิบัติเอง ทุกคน อยู่ในกฎแห่งกรรมยุติธรรมเสมอ กรรมใดๆที่เกิดกับเราสิ่งนั้นคือเราทำกับเขามาก่อนเราอย่าไปโทษข้างนอกอย่าไปส่งจิตข้างนอก อย่าไปเที่ยวไปเพ่งโทษคนอื่นให้คิดว่าเรานี่แหละ อะไรที่ได้ได้รับมาไม่ว่าจะเป็นทุกข์หรือสุขหรือความสะดวกสบาย ความ สวยความรวยความหล่อความ อะไรก็แล้วแต่อยู่ในภพภูมิเนี่ยที่เสวยอยู่เนี่ย เพราะเราทำมาอดีตทั้งนั้นเลย ใครที่อยู่ในภพภูมิร่ำรวยสะดวกสบายก็เพราะว่าทานมาเยอะ ใครที่ร่างกายแข็งแรงสมบูรณ์สวยหล่ออันนี้ก็เพราะว่ารักษาศีลและเจริญภาวนามาเยอะ นะ ถ้าใครมีแต่โรคภัยไข้เจ็บยากจนข้นแค้นอยู่ที่ไหนก็อัตคัดขาดแคลน ถูกรังเกียจเดียดฉัน อันนี้ก็คือเป็นคนตนีทีเหนียว เป็นคนที่โหดร้าย ขี้โกรธ ขี้หงุดหงิด เพ่งโทษคนอื่นอยู่ตลอดเวลา เห็นไหม มันมีผลกรรมหมดเลยนะ ที่เราประพฤติปฏิบัตินะ ที่เราเจอมาในชาตินี้เนี่ย แต่ละวันแต่ละวันเนี่ย เพราะเป็นผลเมื่ออดีตทั้งนั้น แล้ว เหตุปัจจุบันที่เราทำอานาปานสติและวิปัสสนาเนี่ย มันจะเป็นผลอยู่ในอนาคตนะ มันจะทำให้เราเป็นคนที่อยู่ในความ สงบสะดวกสบาย อยู่ในวิมุตติหลุดพ้นจากความเป็นตัวตน ความยึดเป็นตัวตนก็จะหมดไปหายไป เห็นไหม นี่แหละ นะ การปฏิบัติขณะนี้มันจะมีผลต่อปัจจุบันและอนาคตด้วย ฉะนั้นกฎแห่งกรรมยุติธรรมเสมอ พวกเราไม่ต้องเถียงคำสอนพระพุทธเจ้านะคะ ขอให้ประพฤติปฏิบัติ รู้อะไรก็ปฏิบัติอย่างนั้นแหละ อย่ารู้อย่างเดียวต้องลงมือปฏิบัติ ลงมือพิสูจน์ ลงมือแก้สมการ ทุกคนมีสิทธิ์วิมุตติหลุดพ้นเข้าสู่สุญญตานิพพานแน่นอนค่ะ สำหรับวันนี้ธรรมะสวัสดีค่ะ